สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส สำหรับรถมอเตอร์ไซค์แนวคลาสสิก 2 รุ่นของทางค่ายปีกนกอย่าง New Honda CB350 และ New Honda CB350 RS นั้น มีโอกาสนะครับที่จะได้เปิดตัวกันในประเทศไทย จากข้อมูลกระแสข่าวต่างๆ ที่มีออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันมันมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศ ถึงแม้ว่าราคาของ New Honda CB350 นะครับที่วางขายในอินเดียนั้น จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 81,500 บาท แต่จะต้องบอกว่าโครงสร้างราคาของประเทศอินเดียนั้น ค่อนข้างจะแตกต่างไปจากตลาดประเทศอื่น ๆ เป็นอย่างมาก ซึ่งเกือบทุกๆ รุ่นทุกๆ ยี่ห้อนะครับ มักจะมีราคาที่ต่ำกว่าตลาดโลกพอสมควรโดยรวมแล้ว ดังนั้นแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับทาง Honda ประเทศไทยนะครับ หากจะมีการเปิดตัว New Honda CB350 นั้น จะเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศอย่างอินเดีย หรือว่าจะเป็นการขึ้นลายประกอบกันใหม่ในประเทศไทย ซึ่งดูจากความเป็นไปได้แล้ว คาดการณ์ว่าก็อาจจะเป็นการนำเข้ามาจากประเทศอินเดียเลย โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่ทาง Honda อินเดียนั้นได้เปิดเผยว่า พวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะส่งรถรุ่นนี้ออกสู่ตลาดโลกด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วราคาของทั้งสองรุ่นก็มีโอกาสที่จะเปิดตัวในบ้านเราที่ประมาณ 120,000 ถึง 140,000 บาท ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่ามันไม่น่าจะขายในราคาเดียวกับทางอินเดียได้อย่างแน่นอน โดยสามารถดูตัวอย่างได้ในสัดส่วนของราคาของทางแบรนด์อย่าง Royal Enfield ที่ขายในอินเดีย แล้วก็นำมาขายในบ้านเรา ซึ่งมันก็จะบวกไปประมาณ 40%ด้วยกันนะครับ จากราคาในอินเดีย ต้องมารอติดตามกันว่าเราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนกันมากยิ่งกว่านี้ในช่วงไหนครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส